ทุกวันนี้นี่คือเขาไม่ได้วัดคนที่ skill การทำงานแล้วเหรอคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้หน้าตามีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจในการร่วมงานกัน แล้วก็ให้ผลงานกันนะทุกคน นี่ก็เคยได้ยินผ่านๆมาบ้างนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยเป็นผลมากเลยนะคะสำหรับการรับเข้าทำงานหรืออะไรต่างๆ นานาในชีวิตนะ คนก็เลยทำให้ตัวเองกันดูดีกันใหญ่เลย ซึ่งมันไม่เกินจริงนะทุกคน ที่ผ่านมาฉันก็เข้าประชุมใช่ไหม ฉันก็ได้ยินคำพูดจากผู้ใหญ่บางคนที่แบบว่า เฮ้ยรับเด็กเข้ามาเนี่ยแผนกผมขอให้มีแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะว่าสั้นเอาเพราะแย่นี้แหมเขาไม่ต้องวัดกันที่ผลงานก่อนเหรอคะคุณพี่เขาไม่ต้องทดลองงานกันก่อนเหรอฮะหรือยังไงกสิเห็นเขาแบบหน้าตาดีหน่อยก็แบบว่าให้โอกาสเขาในการทำงานเลยอย่างนี้บอกโอ้กูละเงิดเนาะไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่มาบ่นเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่อมอะไรล่ะสูตรเหลืองๆเนี่ยเร็วๆเร็วๆฟักทองนะคะ ฟักทองพันกับเนื้อสไลด์ อันนี้เป็นเนื้อวัวสไลด์นะคะ ไม่ใช่เนื้อหมูไม่ใช่เบคงเบคอนได้อย่างใดเด้อเออ ซอสที่ราดไปเมื่อกี้เป็นซอสยากิเอาสุกี้ยากิเอาพูดผิดก็ไม่แก้ให้กันหน่อยเนาะโคเลไปเมื่อกี้ก็เป็นขิงขูดนะคะ เออ จะเพิ่มกีมิคให้กับรสชาติของซอสนะคะ ให้มันมีและดูมีอะไรอ่ะ มันจะมีอะไรไปได้ยังไง มันก็มีซอสกับขิงขูดอะสิ แต่มันอร่อยมาก เออ ลองไปทำดู ลองเอาไปทำดูนะ อันนี้อร่อยมากจริงๆ ใครมีซอสสุกี้ยากิอยู่ที่บ้านนะคะ ลองดูเลย แล้วก็ขูดขิงสดๆใส่ก็ได้นี่มันก็จะเพิ่มแบบความหอมให้กับเนื้อสไลด์ของเรานะคะ ปอกไข่ค่ะ ปอกไข่ที่เราต้มไปเมื่อกี้นี่แหละ ต้มไปตอนไหนล่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เออ นั่นแหละก็ต้มไปเมื่อกี้นั่นแหละ ข้างๆเตา ข้างๆกระทะที่ฉันทำอัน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 อีหยังก็ล่ะ อันเนื้อสไลด์เมื่อกี้นี่แหละ โอ้ยจะพูดทำไมเนี่ย เออ ไข่ของฉันเป็นตะกินไหมล่ะ อุ้ยกุละศูนย์ ไข่ต้มของดิฉันนะคะ วิธีการและเทคนิคเคยบอกไปหลายคลิปมากแล้วนะคะ ดิฉันจะทำการ เอ่อ เอาไข่ใส่หม้อแล้วก็เปิดน้ำนะคะ แล้วก็ไปตั้งเตาแก๊สนะคะ ต้มแล้วแต่ไข่นะ แล้วแต่ไอ้ไซส์ของไข่นะ ฉันใช้ไข่ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่แหละ ฉันก็ใช้สิบนาทีในการต้มนะคะ ต้มแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นแล้วแล้วก็มาปอกเปลือก เออ นั่นแหละ แค่นั้นเลยก็จะได้ไข่ต้มยางมะตูมฉ่ำๆ กูพากไม่ทันน่ะ แล้วกูพูดเรื่องไข่ทั้งๆที่ฉันน่ะใส่ปลาชิราสึไปแล้ว มันไม่ใช่มะพร้าวขูดนะคะ ป้าคนนึงบอกว่าไอ้ขาวๆที่ใส่ลงไปในข้าวใช่มะพร้าวขูดไหมคะ ใครมันจะมาใส่มะพร้าวขูดบนข้าวคะคุณพี่ <laughs> คิดนิดนึง เออ ไม่รู้ก็ถามนะคะ เออ ไม่บอกก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละ เพราะฉันเป็นคนทำคลิปไง เขาจะมาถามแบบเรียลไทม์ได้ใช่ไหมล่ะ เออ ถามเข้ามาได้นะคะ ในคอมเมนต์ถามเข้ามาเลยนะคะ ถ้าผ่านผ่านตาก็จะตอบให้นะคะ เออ แต่ว่าถ้าวันไหนขี้เกียจก็ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะคะ เออ <laughs> สังเกตดูฉันเป็นคนไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะ เพราะว่าขี้เกียจเอา <laughs> แต่ว่าให้ความสำคัญอยู่นะคะ คืออ่านทุกเมนต์อยู่แต่ไม่ค่อยได้ตอบเพราะนั้นอ่ะเธอ ถ้าฉันตอบไปใช่ปะ มันก็จะมีแบบบางคอมเมนต์ที่เขาถามแล้วฉันไม่ได้ตอบเขาอาจจะน้อยใจไงป้า จะให้ตอบทุกคนมันไม่ได้นะ จะให้เลือกตอบมันก็กระไรอยู่นะคะ เออ เดี๋ยวป้าเหยียบตีนกัน <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นการทำโอเบนโตะ แล้วก็พูดไปเรื่อยนะคะสำหรับวันนี้มาบ่นเฉยๆวันนี้มาบ่นนะคะ ตั้งใจมาบ่นจริงๆ เออวันเนี้ย เออสารอาหารครบถ้วนนะคะ กล่องนี้เป็นยังไงบ้างหน้าตาน่าทานไหมคะทำให้ท่านพี่แล้วก็ของตัวดิฉันเองนะคะ ไปทำงานกันค่ะศูนย์มากเลยวันนี้